เฮ้ย
เข้ามาเลย
หมดหมดหมด ชอปเปอร์เล่นแบบนี้นะครับ
เวอร์
ที่ปะ โอ้ยชอบยิงคนมันอ่ะพี่อ่ะนี่ชาวตาย
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
รถมารถมารถมา คันนี้วะ
ขับยาวเลย แต่มาขับในเมือง ทางขึ้นแล้ว ไม่ใช่ควันอะไฟอ่ะ ไปไหนแล้ววะเฮ้ย จอดหรือเปล่าวะอาจจะจอดนะ
ที่บ้านดู
ที่มาแถวนี้เหรอ
จะจิบแดง ไฟลุก
ไปชุบเพื่อนบ้านเอลเปล่า
เออเดี๋ยวไปชุบเพื่อนก็ได้ นั่นไงพี่โจชุบ
นั่นไงอืมบ้านแนว
อ่า และกูฉลาด
เรียกละ
รถมันระเบิดไปแล้วอะ แสดงว่ามีคนอยู่
มีมีมีพี่หน้าเราเลยเนี่ย ต้องตายเลยวะ
ยังไม่ทันได้ชุบเพื่อน
มันมีตัวน็อกอยู่อ่ะ
อ๋อเออ
เอาเอาเนี่ยมันได้ไฟ
เมื่อกี้กูลาดได้เลยนะ กูไม่ลาด
ยังไม่หมดดินั่นอ่ะ
น่าจะคนละตี้กันแล้ว
โล
เปิดไปใช่ไหม
เนี่ยอัปเดตอัปเดต
ความไว
ยังไม่เล่น
ยังไม่เล่นคูณสี่หรอ
เล่นนะ
เล่นนะ
ไม่เล่น
ไม่เล่น
อ่อน
อ่อนเหมือนเดิมนะครับ
จี๊ดเลยครับ
เลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บู
เบคอน
เบคอนโคตรโหดเลยพี่
อันนี้ไงก็
มึงมามีกี่ตัว เฮ้ยนั่นไงนั่นเออ เต็มเลย
ผมจะ turn pro แล้วแล้วแล้วพี่ แค่นั้นแหละ
โอ้โห
ให้มีเต็มเลยพี่โจ
โอ้เยอะจัด
อุ้ยหลัง
โอ้
ไอ้บนหัว
โอ้โหเหี้ยข้างบน
แล้วกูแลน
ตั้งโลดิ
สองหัวให้ มองไม่เห็นมองหัว
ไม่เอานะ
ไอ้มอนบนข้างบนมีนะ
เออเฮ้ยมอนหลัง
หลังอยู่ไหน
หลังที่ไหน
บอทคนหรือคนไม่รู้
เฮ้ยใต้ตีน
เฮ้ย
เนี่ย
เดินมาชิด
เดินชิดแล้ว
ล็อกอยู่
เดินมาชิด
เดินมาชิดพี่สองตัว
สามตัว
เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอก
เฮ้ย
เข้ามาเดี๋ยว
จะยิงโดนนะจะตาย
เดี๋ยวข้างบนจะไป เฮ้ยมันติดนะพี่เบียร์ที่ติดมัน
ติด
มีสามพี่พี่เบียร์มีตัวนึง
เฮ้ยมีตัวนึง
ข้างล่าง
ข้างล่าง
ครบตีนะ หมดเลยปะ
ข้างล่างกูมีตัวนึง
ฮะ
ยังไม่หมด
มาดิ
ไม่ได้ฝั่งนี้ดิ เดี๋ยวพี่โจ
หมดแล้ว
รถหลังมาปะ
ข้างบนตายยัง
รถเรา
ตายแล้ว เสียงมันชอบหล่อนเนาะ
ปาดอย่างงี้พี่บอก
เขาเหลือคนเยอะอะชอบเพื่อน แต่ชอบนั่งเหงา
นั่งหมดไฟเลย
เออเออโฮ้ย
พอดีว่าเก่งแค่แข่งอะเด็ก เก่งแค่แข่งอะเพื่อน
ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะอุ้ยโชว์ด้านหน้าบักกี้ปะบักกี้ขับ
มันนำเรา เดี๋ยวปะ เราอยู่ใต้ตีนมันอยู่ตอนนี้
ไอ้มอน ดีรถไปซิ่ง
โอ้
ที่สามตัวครับ
นี่จอด
เนี่ยข้างบ้านเนี่ยทำอะไรวะ
เอ้าทำไมอ่ะ
มีตัวมีตัว
ข้างบนนอนอยู่ไอ้มอนชั้นสอง
ยังน็อกหัว มันจะมาแค่นี้
ระเบียงชุบปะ มีปะมีดู
ครับเดี๋ยวเติมมันให้
ระเบียงชุบมีรถจอด มีปะวะ
มีปะ
บักกี้ มีทั้งบักกี้ทั้งจักรยานเลย แต่ว่ามีคน ป้าจะไงเข้าหัวทุกดอก
ดอกครับ
เล็งหัว
เล็งหัวนะครับ
อันนี้เขา
ค่อยดีค่อยดีความดูขอบคุณขอบคุณครับ
เปิดได้ดอกสี่ร้อย ระดับสี่ร้อยคูณสามสามร้อย คูณสี่สองร้อยยี่สิบ
คนมันก็เหลือเยอะสิบคนเอ้ยในนี้มั้ง
โอ้เฮ้ย
สิบคนเอ้าเมื่อกี้ยี่สิบคนทำไมมันเหลือสิบคนไว
เอ้าเออ
แล้วสี่ยังไม่มีเลยอย่างวะ กูกำลังจะบอกเลยวงแค่นี้เหลือยี่สิบคนถือว่าเยอะอยู่นะ
น่าจะเป็นคนที่แบบพวกตายแล้วแบบไม่ยอมไปชุบมันมันน่าจะทำ
ใช่
เฮ้ยใครยิงมา เฮ้ยใครยิงมา
นั่นดิ
แล้วกูจะไปรู้ไหมเนี่ยกูไม่ได้อยู่
โอ้ตรงนี้
Watch out! Watch out!
ข้างบนสองตัวเลย
ที่มาละ
ตัวอะไรมั้งน่ะ โอ้ หัวแตกคนนึง
ไม่เจ็บแล้วเจ้า
เกียร์ระแวงขวา
เบิดแล้ว
เวอร์
มันบักนะพี่อ๋อ
พี่เบียร์ใช้ตีมาดีอยู่อ่ะ
ดีอยู่
เสียงไม้ไม่ช็อตหรอวะ
ช็อตช็อตก็ปิดทำไม
จริงๆใช้แม่แล้วก็ช็อตถ้าหูฟังกูกำ เบลกินกูอย่างกำ ยังไม่ได้เปลี่ยนสะท้อนไม่
เป็นที่สายแปลงเหรอ
ใช่สายแปลงมันงอแล้วมันงอแล้วมันบวม งอเหมือนอะไรช็อต
มันแขนแบบ
อ๋อ
มันเล่น
เล่นเวท
เล่นเวทกล้ามเลยนะเออ แบบแต่เล่นกล้ามมันต้องงอแขน
แขนที่มีเส้นเลือดนะ
ใช่แล้ว นี่เจอสีลุ้งอะ
สีแบบนี้
อ้าวแล้วทำไมชอบเอาแขนจิ้มไปทั่ววะชอบ
ชอบชอบชอบ
ฮะ
ถึงเส้นเลือดสีจะสวยอะแต่อยู่ได้ไม่นานก็ไม่เอานะ
โอ้แปลก
คงวันนี้ก็สมุไรไม่เคยทำให้ภูมิใจ เก่งๆเลยสัตว์
ปุยมุ้ย
แล้วเดอสีอะไรครับ สีเขียวครับ ใช้สีเขียวมาเลย แต่จริงๆชอบสีชมพูนะ
หายากจังวะ
นี่เราสีฟ้าเขาสวยอะ
ก็สีมันคล้ายกับแก้มเธอ
มันปรับได้เหรอ
เรดดอทไง
อืม เลือดอยากได้เลือดสีฟ้าเท่จัดเลย
เออ
ปรับเป็นเซิร์ฟเกาหลีป่าวะ
มี
ใช่
อืม
พี่ก็ปรับดิ
ย้ายเซิร์ฟก่อน
ไม่คนมันหมดไวจัง
เฮ้ยนี่ไงเฮีย
แล้วหาไม่เจอ
สุดท้าย
ตัวท้ายอยู่ไหน
อะไรนะ
นี่ตัวท้ายอยู่หลัง
โอ้
โอ้
เย้ โอ้ใครที่แปดกิโลแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
ตึงโพด
ใช่เหรอเพราะมันยิงน้อยอยู่กว่าผู้หญิงนะ
บอท อุ้ยขนาดตายบอกสิบเอ็ดอ่ะเหลือเกิน มันอยู่
คือสี่
ใกล้
สี่ละ
สี่ห้า
ค่อยๆเล่น
เล่นมาบวกแต่ละสิบห้ายี่สิบห้าสี่ห้าห้าห้า
เวอร์เวอร์เวอร์
เว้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 
อ้าว